สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าอดีตบิ๊กข่าวกรอง ข้องใจนักการเมืองรุ่นใหม่ทำไมทำตัวเป็นศรีธนญชัย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและก็เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ นันทิวัฒน์ได้พูดถึงกรณีของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ นันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ อย่าเป็นศรีธนญชัยเลยครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติ เกียรติท่านจะมีหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ประชาชนเขาจะให้เกียรตินะครับ คนพรรคนี้ก็แปลกขยันทำผิดแต่ไม่ยอมรับผิดแถมยังดื้อด้านตะแบงเถียงข้างๆคูๆอย่าดีแต่ตีฝีปากเลยครับคนชี้ทางสว่างให้แล้วเนี่ยยังมืดบอดอยู่อีกลาออกตอนนี้ยังมีความสง่างามล่ะครับ นี่เหรอครับคนรุ่นใหม่ นี่เหรอครับความหวังใหม่ใช่เหรอครับ